รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในทุกสายน้ำมีเรื่องราวของชีวิต แต่เมื่อเกิดสถานการณ์อุทกภัยจากความไม่แน่นอนของธรรมชาติ สิ่งที่ต้องทำแน่นอนที่สุดก็คือ การเตรียมความพร้อมและความร่วมมือ จากบทเรียนของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในอดีตนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมการแจ้งเตือนระดับน้ำ กับเสาวัดระดับน้ำหรือ Flood Mark ที่มีการส่งต่อข้อมูลน้ำแบบเรียลไทม์ที่ถูกต้อง และทันท่วงทีไปสู่ชุมชน เพราะข้อมูลที่แม่นยำคือ พลังแห่งการป้องกัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราพาไปลงพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งถือเป็นพื้นที่เริ่มต้นของการติดตั้งเสาวัดระดับน้ำหรือ Flood Mark กันไปแล้ว มาครั้งนี้ค่ะเราจะพาลงพื้นที่ในลุ่มน้ำท่าจีน ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกับ2พื้นที่ตัวอย่างที่มีการติดตั้งเสาวัดระดับน้ำแล้วก็คือ เทศบาลตำบลลำพญา และองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำซึ่งเมื่อฤดูน้ำมาเยือน ที่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากอุทกภัยเช่นกัน การใช้งานของเสาวัดระดับน้ำจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมกันค่ะ
เราก็ขยายผลเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไปจากนี่จากเจ้าพระยาใช่ไหมในที่ว่า8หรือ9จุดเนี่ยเราก็เคลื่อนไปที่ลุ่มน้ำท่าจีน สุดท้ายก็ที่บางระกำและที่ลำพญานั่นเป็นสุดยอดแล้วนะที่ว่าโดยเฉพาะลำพญานี่เขาจะมีระบบเกี่ยวกับเขาเรียกว่า Smart Village หรือ Smart City มีระบบการเชื่อมโยง AI ทั้ง IoT ทั้ง IT ต่างๆเนี่ยพร้อมอยู่แล้วในการที่จะใช้ประโยชน์ เราก็เอา Flood Mark ที่ทางนายกเทศมนตรีก็ขอไปติดตั้งที่ใต้สะพานแขวน แล้วก็เชื่อมโยงเข้าระบบใช้ประโยชน์ได้อย่างดียิ่ง นะที่ทางนี้ทั้งนั้นเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราให้ทาง ชุมชนเป็นผู้ร้องขอนั่นเขาต้องการและผ่านทาง ผู้นำก็คือนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็แล้วแต่ เขาก็มีงบประมาณมาดำเนินการ และเขาจะมีเจ้าหน้าที่ในการที่บริหารจัดการข้อมูล และดูแลรักษาด้วย
ชุมชนลำพญาของเราเนี่ยนะครับเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับก็เราเนี่ยมีความคุ้นเคยกับเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้วนะครับก็ ชาวบ้านเองเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะดูหญ้านะครับดูรอยนะฮะตามเสาตามสะพานต่างๆเนี่ยว่า ถ้าขึ้นมาถึงขั้นนี้แล้วมันจะท่วมไปถึงไหนจะเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จริงๆเราอยู่ได้นะครับแต่การที่เรามี flood mark มีนวัตกรรม ของชลประทานที่มาติดตั้งเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆของเทศบาลเราเนี่ยนะครับ ใช้ช่วยภาครัฐนะครับในการที่จะให้เราดูแลประชาชนได้ดีมากขึ้น นะครับก็ flood mark เองเนี่ยก็เรามีการ ส่งสัญญาณบอกไปให้ชาวบ้านดูว่า ถ้าขึ้นระดับนี้แล้วเนี่ย มันจะอันตรายแค่ไหนนะครับจะให้ชาวบ้านเนี่ย ยกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่เขาจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะฮะทรัพย์สินเนี่ยนะครับขึ้นนะครับก็ช่วยชาวบ้านได้มากครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือว่า มันเป็นเรื่องของการทางจิตใจด้วยนะฮะทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับ ถ้ามีคนดูแลเขาอยู่คอยให้คำปรึกษานะฮะชาวบ้านก็จะอยู่อย่างถึงแม้ว่าลำบากในช่วงนั้นแต่ก็ยังอุ่นใจที่มีคนดูแลก็ได้คุยกับท่าน รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎานะฮะแก้วกัลยานะครับว่าการเดินทางของน้ำเนี่ยนะครับจากจุดที่มาเนี่ยจากโพพยานะครับ จากสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับมันใช้เวลาในการเดินทางนะครับ อย่างน้อยก็ประมาณ20กว่าชั่วโมงกว่าจะถึงเราถ้าเรามีมาตรวัดนะฮะมี staff gauge ตัวนี้วัดไว้เนี่ยมันสามารถเป็น record ได้แล้วก็สามารถแจ้งเตือนประชาชนได้นะครับก็ได้ดำเนินการติดตั้งกันไปหลังจากนั้นครับจริงๆแล้วไอ้ flood mark เนี่ยนะฮะตามประตูต่างๆเนี่ยทางชลประทานเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจวิธีการอ่านนะครับถึงแม้ว่าเรามาติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาว่า สรุปให้เขาเห็นว่าเวลานี้มัน อย่างเช่นว่าตอนเช้าถ้าช่วงก่อนเราใช้วิธีการถ่ายภาพนะฮะแล้วก็เอาไปลงในไลน์ไปโพสต์ในไลน์แล้วบอกว่าเช้านี้ที่สะพานแขวนเทศบาลตำบลลำพญาระดับน้ำขึ้นอยู่ที่8 เมตรจุดเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะ แบบนี้อันตรายไหมเราก็จะใส่คอมเมนต์ลงไปด้วยนะครับ อีกไม่กี่วันนี้เราจะติดเป็นกล้องเป็น real time นะครับแล้วก็จะให้สมาชิกที่มีบ้านเรือนอยู่ริมน้ำของเราเนี่ยนะครับเขาเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์ เขาสามารถดูได้เองเลย นะฮะว่าวันนี้ขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่เราจะมีกล้อง AI นะฮะเขา จะส่องไปที่ flood mark นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าจะให้ทางพี่น้องที่อยู่ทางล่างทางบางระกำเนี่ยนะให้เข้ามาเข้ากลุ่มไลน์ด้วยก็เป็นระหว่างตำบล นะฮะแล้วก็ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเองก็จะเชิญให้เขาเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์ด้วย ก็ถ้ามีอะไรเนี่ยเราจะได้เตือนภัยได้ จริงๆแล้วประโยชน์ของมันเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวนะครับ เราเนี่ย มีแม่น้ำผ่ากลาง เรามีหมู่บ้านของผมเนี่ยมีทั้งหมู่ 4 หมู่ 6 หมู่ 9 ฝั่งนู้น หมู่ 3 หมู่ 5 หมู่ 2 หมู่ 7 หมู่ 8 ฝั่งนี้นะครับ มันช่วยบอกด้วยเรื่องของการเกษตรกรรมนะฮะน้ำแล้งด้วยครับนะฮะว่าถ้ามันลงขนาดนี้ลงแล้วคลองไหนจะแห้งจะสูบน้ำทำนาได้ไหมนะฮะคนเลี้ยงปลาจะทำอย่างไร นะครับ น้ำเพื่อการเกษตรนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่น้ำเพื่อการเกษตรอย่างเดียวนะฮะเรายังมีน้ำเพื่อการพาณิชยกรรม นะครับก็เรามีตลาดน้ำวัดลำพญานะครับ ผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็สามารถดูได้นะฮะถ้าเรามีข้อมูลเผยแพร่ไป หรือไม่ก็ประชาชนของเราเนี่ยสามารถที่จะ อธิบายให้เขาฟังได้ ได้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับมาใช้เขาเรียกว่า CDDP นะฮะหรือว่าเป็น City Digital Data Platform นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนฐานข้อมูลใหญ่นะฮะจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยของเกี่ยวกับตำบลลำพญา ข้อมูลด้านของประชากรด้านของตลาดร้านค้านะฮะหรือ infrastructure ต่างๆนะครับว่าเสาไฟฟ้าอยู่ตรงไหนตรอกซอกซอยอย่างไรนะฮะแล้วก็จะพัฒนามาเป็นโปรแกรมที่ ประชาชนสามารถใช้ได้นะฮะก็เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องของ Bellme นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของการ รับเรื่องราวร้องทุกข์และใน CDDP เองเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันเรื่องของ Flood Management นะฮะ Flood Management ก็คือโปรแกรมที่เกี่ยวกับการเผชิญภัยพิบัติ ผมคุยกับประชาชนของผมเนี่ยนะครับว่าอยากจะเตรียมความพร้อมไว้นะครับสำหรับ คลื่นของการพัฒนานะเราไม่ได้ห่างจากนนทบุรีเท่าไหร่ ไม่ได้ห่างปทุมเท่าไหร่นะฮะบางแคก็ไม่ได้ไกล แล้วเมืองเนี่ยมันขยายมาหาเรา ผมคิดว่าประชาชนของเราเนี่ยควร ในอนาคตเนี่ยควรจะอยู่ อย่างมีภูมิคุ้มกัน นะครับ ก็เลยว่าให้ริเริ่มให้มีการทำเรื่องของการความตื่นตัวเรื่องของการบริหารจัดการด้วยข้อมูล
การแจ้งเตือนของเราสมัยก่อนเนี่ยก็คือเราใช้พื้นที่นะครับพื้นที่เราที่ติดชายแม่น้ำนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ราบลุ่มที่เราสังเกตว่าตรงนี้เป็นลุ่มสุดนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ในช่วง เริ่มอยู่ในชั้นนั้นแล้วนะครับอาจจะเป็นวิกฤตอาจจะเป็นเสี่ยงแล้วนะครับสมัยก่อนเราเห็นภาพเอาตรงนี้มาบอกกับชาวบ้านนะครับเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยทั้ง15ตำบลนะครับ10หมู่บ้านเนี่ยเราติดชายแม่น้ำเราก็ใช้เรื่องของการสังเกตนะครับจากพื้นที่ที่ลุ่มต่ำนะครับแล้วก็สังเกตกันแล้วก็เอามาแจ้งชุมชนให้ทราบนะครับว่าระดับน้ำมาถึงไหนครับสมัยก่อนนะครับก็คือเราก็มีการบอกกล่าวกันผ่านผู้นำชุมชนนะครับ ในการเรื่องของว่า เราเผยแพร่ทางข่าวสารทางด้านทางวิทยุเครื่องกระจายเสียงสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนไปนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความตื่นตัวนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเรานะครับเราก็มีความตื่นตัวเหมือนกันนะครับเราก็อยากจะทำให้ชาวบ้านได้เห็นภาพนะครับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วให้ถึงชาวบ้านนะครับในการแจ้งเตือนโดยทันท่วงทีนะครับก็อย่างที่นำเรียนเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากกรมชลประทานนะครับของจังหวัดนครปฐมนะครับได้รับเกียรติจากทางศูนย์อุทกวิทยานะครับของจังหวัดนครปฐมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเรื่องของการติดตั้ง flood mark นะครับเพื่อมาติดตั้งนะครับเพื่อเป็น staff gauge ในการวัดระดับน้ำนะครับในแม่น้ำท่าจีนนะครับของพื้นที่ในตำบลบางระกำนะครับและเราเองก็ได้มีการขยายต่อส่งผลเรื่องของการติดกล้องนะครับ CCTV นะครับเพื่อจะนำภาพนะครับในการประมวลภาพนะครับเราได้จัดตั้งเจ้าหน้าที่นะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำนะครับในการจัดตั้งเก็บข้อมูลนะครับเพื่อจะส่งผ่านนะครับผ่านทางไลน์กลุ่มก็ดีใน Facebook ก็ดีขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับศูนย์กระจายข่าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลน์นะครับเพื่อจะให้ประชาชนได้เห็นภาพนะครับเรื่องของระดับปริมาณน้ำอย่างเร็วที่สุดนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเรานะครับได้ดำเนินการ ทำเรื่องของเว็บนะครับในการจัดกระจายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เราทำเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับในการให้ชาวบ้านนะครับได้เข้าถึงรวดเร็วนะครับเพื่อ สามารถดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันนะครับเพื่อไปติดตั้งในมือถือของตัวเองนะครับเพื่อให้รู้ระดับสถานการณ์น้ำอย่างทันท่วงทีหรือเป็นปัจจุบันได้มากที่สุดแบบ real time ครับคือสามารถเราโหลดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นภาพของความเคลื่อนไหวของน้ำได้เลยโดยเป็นนาทีวินาทีวินาทีชั่วโมงหรืออะไรที่เราอยากจะเปิดเข้าไปดูได้นะครับเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาทางอบต.เราได้ทำการสร้างแอปพลิเคชันนี้ก็โดยด้วยความอนุเคราะห์จากทางกรมชลประทานนะครับหรือทางเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ติดตั้ง CCTV นะครับมาช่วยในการเผยแพร่แล้วก็ช่วยในการแนะนำนะครับแนวทางในการติดตั้งนะครับแอปพลิเคชันนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับก็สามารถโหลดเข้าไปและให้ชาวบ้านได้เห็นภาพนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียเป็นรายเดือนรายวันอะไรเงี้ยไม่มีครับอันนี้เริ่มตั้งแต่เดือนประมาณ กรกฎาคมนะครับที่เราดำเนินการให้มีการแนะนำของทางกรมชลเข้ามานะครับและเราได้ดำเนินการทางจัดซื้อนะครับเพื่อจะดำเนินการต่อยอดนะก็ประมาณเดือนกันยายนเราก็ได้มีการดำเนินการติดตั้งเสร็จแล้วก็มีการจัดตั้งศูนย์นะครับเพื่อรายงานของแต่ละวันความมุ่งหวังนะครับในระบบที่เราทำ flood mark เพื่อ ให้ชาวบ้านนะครับได้มีความตื่นตัวนะครับแล้วก็ให้ตระหนักนะครับเรื่องของภัยทางน้ำนะครับให้เขาได้รับรู้ก่อนนะครับที่ภัยจะมาถึงตัวนะครับเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงของบริบทของโลกอยู่เยอะแล้วนะครับ ในแม่น้ำท่าจีนเรานะครับก็จะมีการเรื่องของการเป็นที่รับน้ำก็ดีนะครับหรือที่ส่งผ่านน้ำก็ดีโดยได้รับอิทธิพลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ทำให้เราเนี่ยจะต้องมีการตื่นตัวอยู่เสมอเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยปรับตัวกับสภาพน้ำที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับโดยสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปนะครับโดยไม่ว่าจะภาวะต่างๆนะครับอย่างที่นำเรียนอาจจะส่งผลกระทบด้านน้ำทำให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นถึง เรื่องของน้ำนะครับว่าเป็นภัยที่มาถึงตัวเราเราก็สามารถเตรียมตัวในการอพยพก่อนได้ชาวบ้านที่เข้ามาแล้วก็มีการแชร์ภาพต่อนะครับมีคนสนใจในการที่เข้ามาดูเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวองค์ประกอบนะครับตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่เขาเห็นว่ามีการติดตามแล้วมีการตอบรับทาง Facebook ก็ดีอะไรก็ดีว่าขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำที่นำสิ่งดีๆเอาเนี้ยเอามาให้เชื่อมในการเชื่อมโยงแจ้งเตือนเขานะครับทำให้เขาดูสภาพ น้ำนะครับที่จะมาอยู่ในระดับไหนแล้วตัวเองจะต้องทำตัวยังไงที่ว่าเราวางแผนต่อยอดนะครับเรื่อง flood mark ที่มีการถ่ายภาพแบบ real time หรือทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเรานะครับได้ไปลิงก์เกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์นะครับที่เชื่อมโยงกับ กรมชลประทานนะครับโดยจะมีเรื่องของกรมชลประทานที่เข้ามาเชื่อมโยงในการเผยแพร่นะครับแล้วก็ไปลิงก์ข้อมูลที่ให้เกิดความเป็นปัจจุบันนะครับกับศูนย์เรดาร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟ้าฝนนะครับเพื่อให้ประกอบกันนะครับและสุดท้ายเราก็จะทำสถิตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของปริมาณน้ำอะไรมาเป็นสถิติให้เห็นในภาพของที่ตำบลบางระกำเรานะครับเป็นพื้นสถิติเลยว่าระดับน้ำประมาณนี้อยู่ถึงระดับไหนและไหนของแต่ละเดือนขอฝากเป็นกำลังใจนะครับผู้ที่กำลังประสบภาวะนะครับเกี่ยวกับเรื่องภัยจากน้ำนะครับที่มาโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับก็อยากให้กำลังใจนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ตรงนี้ที่เราทำตรงนี้นะครับก็เราก็มุ่งหวังนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นต้นแบบในการที่จะดำเนินการทำให้เห็นภาพนะครับให้ประชาชนได้เห็นภาพถึง ความสำคัญนะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับเพื่อให้ได้ ซึ่งมาเรื่องของการเตือนภัยอย่างเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ให้ได้เกิดประโยชน์ที่สุดแก่ชุมชนของตัวเองผู้นำชุมชนนะครับของเรานะครับมีส่วนประกอบนะครับเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าจะเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะกรมชลประทานดีหรือว่าจากทุกภาคส่วนนะครับเราต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับแล้วก็มองไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อให้เกิดภาพที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนนะครับ
เป็นหัวใจหลักนะครับ โดยที่ ดูแลนะครับพื้นที่ กรรมการลุ่มน้ำท่าจีนก็คือจาก
การบริหารจัดการน้ำครับ มันก็ต้องสอดคล้องกับการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ การบริหารจัดการข้อมูลที่ดีครับผมอยากให้ประชาชนนะครับ ก็ฟังข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐ ไม่เฉพาะกรมชลประทานนะครับ ทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาพายุจะเข้าไหมฝนจะตกตรงไหน ครับหรือทางปภ.เองมี CBC Cell Broadcast ออกมา กรมชลประทานเองก็จะมีการให้ information เรื่อง แนวทางการจัดการน้ำอยู่แล้วจะเปิดระบายเท่าไหร่จะระบายเมื่อไหร่อันนี้เราเป็นเครือข่ายที่เราแจ้งเตือนอยู่แล้วแจ้งในพื้นที่อยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็อยากให้ประชาชนทุกท่านนะครับก็ติดตามข่าวสารจากทางราชการมันก็เป็นช่วงระยะเวลาคงไม่นานนะครับ 2-3 เดือนที่เราจะฝ่าฟันในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับไปนะครับก็คงช่วงประมาณเดือนนี้ครับสิงหากันยาตุลาอย่างนี้ครับประมาณนี้ทุกปีนะครับที่เราต้องผ่านตรงนี้ไปนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับก็ติดตามข้อมูลข่าวสารถ้าเกิดมีทางเจ้าหน้าที่ในชลประทานในพื้นที่ครับก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทุกท่านด้วย หรือกรมชลประทานเองก็มีสายด่วนนะครับ 1460 นะครับที่เราก็มีที่จะพร้อมให้ข้อมูลกับท่าน อาจจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการที่ผจญอยู่ในพื้นที่ หรืออยากจะมาแชร์ว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอยากทำอะไรเพิ่มเติมให้มันดีกว่านี้ก็แนะนำกรมชลประทานได้ก็พร้อมรับนะครับข้อเสนอนะครับเราก็ดังส่วนกลางก็จะเป็นสื่อกลางที่จะประสานไปยังพื้นที่นะครับเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยโดยเน้นประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยผมว่าตรงนี้ไอ้ตัวภัยที่เกิดนะครับจากมากก็จะเหลือน้อยจากน้อยก็จะไม่มีนะครับ
คาดหวังว่าในอนาคต ใน ตำบล หรือเมืองที่มีชุมชนที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญในด้านของความหนาแน่น แล้วก็เป็นชุมชนที่มีเศรษฐกิจหลักอยู่เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะมีระบบเกี่ยวกับ ก็เรียก smart city ต่างๆนี่เขาพร้อมที่จะมีการ ติดตั้งตัวนี้ให้มีการประสานร้องขอระหว่างกรมชลประทานกับทางส่วน ผู้บริหารในเมืองนั้นๆนะได้คุยกันแล้วก็มีการดำเนินการขยายผลไปทั่วประเทศ อันนี้คาดหวังว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุด
จากแนวคิดสู่นวัตกรรม จากนวัตกรรมสู่การดูแลประชาชน เสาวัดประดับน้ำหรือ flood mark ไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์ที่นำมาติดตั้ง แต่คือการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความร่วมมือ ให้คนในชุมชนทุกพื้นที่ เป็นส่วนหนึ่งของการเฝ้าระวังภัย เพราะความปลอดภัยนั้นเริ่มต้นมาจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความสำเร็จอันเนื่องมาจากหนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน มูลนิธิอานันทมหิดล วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ